สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Poke File เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ผมจะมาลองสมมุติทีมของซาโตชิดูว่า ทีมแบบไหนคือทีมที่เก่งที่สุดของซาโตชินะครับ คือถ้านับจาก Official เนี่ยทีมเจอร์นี่น่าจะเก่งสุดแล้วล่ะเนาะเพราะเป็นทีมที่ทำให้ซาโตชิได้แชมป์โลกอะแต่ว่า มันยังน่าจะเก่งได้มากกว่านั้นไงถ้าเกิดจัดเรียงโปเกมอนใหม่นะ ผมเลยจะมาดูดีว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าโปเกมอน6ตัว ที่น่าจะเก่งที่สุดของซาชิเนี่ยมาทำเป็นทีมเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ลองไปฟังดูดีกว่านะครับ ตัวแรกโหไม่ต้องสืบเลยนะครับผม ก็คือพิกาชูของซาโตชินั่นเอง เก่งขนาดนี้นะผมเป็นโปเกมอนที่เก่งที่สุดของซาโตชิแล้วล่ะ ใช้ท่าไม้ตายแซดได้โอ้โหใช้ไดนาแม็กได้โอ้โห ผลงานก็ไม่ต้องพูดถึงนะเนาะชนะตัวโหดๆมาแล้วเป็นโปเกมอนที่ทำให้ ซาโตชิชนะแชมป์โลกโอ้โห งั้นต้องได้อันดับ1 เอสของทีมอยู่แล้วแหละ ปิกาจูตัวนี้หนูเหลือง ตัวต่อไปแน่นอน กบเทพของเรา ซาโตชิเกโคกะนั่นเองเกโคกะก็เป็นโปเกมอนที่เก่งมากๆอยู่แล้วพอมีร่างซิงโคอีกยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่ เพราะว่าซาโตชิเกโคกะเนี่ยเหนือกว่าร่างเมกาอีกนะครับผมแถมทำให้ซาโตชิได้ รองชนะเลิศคาร์ลอสลีกอีกอ่ะ มันต้องเก่งมากๆอยู่แล้วแหละ เนาะเป็นการเชื่อมโยงกับซาโตชิทำให้ซาโตชิเหมือนกลายเป็นเกโคกะเท่มาก ตัวต่อไปก็คือ ลิซาดอนนั่นเองนะครับเพราะว่าลิซาดอนเนี่ยบอกเลยว่าผลงานของมันเนี่ยเด็ดดวงมากนะผมเก่งมีการฝึกที่บุกเขามังกรนะ มีการแบบล้ม ฟรีเซอร์ที่เป็นโปเกมอนตำนานได้โอ้โห เป็นตัวแรกและตัวเดียวเลยมั้งที่โชว์เรื่องแบบนี้ได้อะตัวอื่นก็มีนะแต่ว่า ลิซาดอนเนี่ยเป็นตัวแรกเลยมั้งที่ทำแบบนี้ และอาจจะแปลงเป็นเมกา X หรือ Y ได้อีกโอ้โหเคียวไดแม็กอีกบอกได้เลยว่า สุดมากลิซาดอนเนี่ยจริงๆตัวต่อไปเป็นตัวที่เป็นน้องใหม่นะแต่ว่ามันมีดีกรีเป็นถึงโปเกมอนมายานะครับผมก็คือ เมลเมทัลนั่นเองที่คิดว่าเป็นตัวนี้ก็แน่นอนว่ามันเป็นถึงโปเกมอนมายานะ แถมเคยสู้กับซิลดี้ที่เป็นโปเกมอนในตำนานของกาดิโอได้อย่างสูสีนะครับคือถ้าประสบการณ์มันมีมากกว่านั้นหน่อยคงชนะไปแล้วแหละแต่ประสบการณ์มันยังไม่มีขนาดนั้นนะก็เลยแพ้ แต่จริงๆคงเก่งมากเลยแหละเนาะเพราะว่าโอ้ โปเกมอนมายานะแถมไม่พอยังมีร่างเคียวไดแม็กอีกอะ โอ้ซึ่งซาที่ต้องแบบได้ใช้แน่ๆถ้าเกิดมีเมลทันอยู่นะ จริงๆบอกงั้นผมรู้สึกว่าตัวนี้แหละเก่งเวอร์เลยนะครับ ไอ้ดิตัวที่5นะครับผมก็คือ โซกะเลโอนั่นเองแน่นอนว่าผมเคยทำคลิปตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนในตำนานนะเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปไปแล้วบอกว่ามันไม่ได้โดนซาโตชิจับ แต่นั่นแหละมันเชื่อฟังคำสั่งซาโตชิไงบอกงั้นผมก็เลยนับอยู่ในโปเกมอนของซาโตชิด้วยนะครับ แน่นอนว่าโปเกมอนในตำนานเลยนะเว้ยแถมเป็นแบบเทพใหญ่ด้วยอะ ผลงานก็ไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่ามันเป็นถึงโปเกมอนตำนานอยู่แล้วมันต้องเก่งเวอร์อยู่แล้วแถมซาโตชิยังใช้ท่าไม้ตายแซดของโซกาเลโอได้อีกอะโอ้โห สุดมากจริงๆและตัวสุดท้าย ก็คือลูคาริโอนั่นเองนะครับแน่นอนเหมือนกับเกโคกะนะครับผม พอซาชิสามารถเชื่อมต่อกับลูคาริโอผ่านทางคลื่นพลังได้คือคลื่นพลังของซาโตชิกับลูคาริโอเนี่ยมัน เข้ากันนะครับผม จึงทำให้เกิดท่าใหม่อย่างเคียวไดฮาโดดังนะครับผมโอ้โหทรงพลังมากเป็นโปเกมอน ตัวแรกและตัวเดียวเลยละมั้งของซาโตชิที่ล้มเคียวไดแม็กได้โดยไม่ต้องแปลงเป็นเคียวไดแม็กเหมือนกันน่ะ แถมยังแปลงเป็นร่างเมกาได้อีกโอ้โห ล้มกาเบียดของชิโยนะได้ด้วย ได้ไปเลยอันดับเนี้ยเนาะ เนี่ยคือ6ตัวที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดของซาโตชิถ้าเกิดจัดเป็นทีมนะ แล้วทุกคนอ่ะเห็นต่างตรงไหนหรือเปล่า ตัวเก่งของซาโตชิจริงๆยังมีเยอะนะครับผมอย่างแบบจูไคอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า ผมว่ามันยังไม่เท่ากับ6ตัวนี้ไงผมก็เลยไม่ได้จัดเข้ามารวมกันนั่นเอง ทุกคนเนี่ยเห็นต่างหรือเห็นด้วยไหมก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปวันนี้มีแค่นี้แหละช่วยกดติดตามกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ